มันเสียงดังไหม
อ่านั่นแหละครับ
ทำเลย
<laughs> เวลาเบาก็ค่อยต้องค่อยๆหน่อยครับมือค่อยๆนิ่งครับลองอีกหัวก็ได้ครับลองสองหัวเลย อ่านั่นแหละครับ หมุนช้านิดนึงครับมันจะติดง่ายครับถ้าเราหมุนไวเนี่ยมันจะไม่ค่อยติด ใช่ครับ อ่าครับ
ให้มันหมุนเอง
ก็ปล่อยทิ้งไปเลยก็ได้ครับความจริงอะ
แล้วก็หมุนกลับ
ครับ
อีก